คุณคงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ
ฉันเข้าใจนะ ฉันเข้าใจว่ามีคนนับล้านตายเมื่อวานนี้ แต่คุณเข้าใจหรือเปล่า คุณไม่เข้าใจ เพราะว่าคุณเป็นทหาร คุณเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติ คุณได้ดูทีวีบ้างไหมฮะ ได้เห็นหน้าพวกเขาบ้างไหม
เฮ้ยเราคือคนที่ไม่ยิง คุณเข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า ผมและกัปตัน เราไม่ยิงนุกใส่ปากีสถาน
เอาปากไปข้างหลังได้ไง
ที่นี่ไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้แน่ข้ารับรองได้
ข้าไม่เป็นไรแล้ว ขอตัวกลับก่อนนะเจ้าค่ะ
ไม่มาที่นี่ยังไม่เห็นนะฮะ ก็ขอให้ป้าช่วยจุดธูปบอกหน่อยนะครับเขาน่าจะผูกพันกับป้ามากนะ ให้ป้าช่วยเรียกเขาหน่อยว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ให้มาที่นี่เถอะ เพราะเขาไม่ยอมมา
ครับ น้องโบ ป้ามาอยู่ที่นี่นะลูก ตาม มาหาป้าที่นี่
All new Corolla Altis. So excited.
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
เนื่องจากมีพฤติกรรมคุกคาม ขณะที่ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ ระบุว่ามีวัยรุ่นและกลุ่มคนเร่ร่อนบางกลุ่ม มีพฤติกรรมตระเวนก่อเหตุ โดยใช้โอกาสในการไปเสนอขายของเข้าถึงตัวนักท่องเที่ยวก่อนชิงทรัพย์ ธัญรัตน์ ถาม้อย รายงาน
และช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับภาพระทึกของปฏิบัติการล่าจับเครือข่ายยาเสพติดข้ามจังหวัดนะคะ ในพื้นที่ต่อเนื่องฉะเชิงเทราถึงชลบุรี สักครู่มาติดตามกันค่ะ
มาร่วมกันอนุรักษ์ศาสตร์และศิลป์ที่ทรงคุณค่า สมบัติทางวัฒนธรรม ให้คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์อันวิจิตรงดงาม เพื่อทำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติไทย ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
Swift RX เปลี่ยนทุกเส้นทางให้สนุกยิ่งกว่าด้วย Pedal Shift เร่งแซงมั่นใจ และ Cruise Control เซ็ตล็อกความเร็ว ชีวิตสนุกได้อีก Swift RX
อันดับใต้
ร้อยจัง ใหม่รสดีเมนูคั่วกลิ้งจัดจ้าน แกงไตปลาก็มีนะ
วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาทดสอบระบบแก๊สรถยนต์เชิญพี่ก๊อตครับ
เอา
ลายเอนฟาโกร A+ 360 ไมล์ Plus มีวิตามิน B12 สูง พร้อม DHA 25 มิลลิกรัม เอนฟาโกร A+ 360 ไมล์ Plus
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ขยันหน่อย อะไร
สวัสดีครับเนี่ย
โก้
ทำไมถึงเลือกใช้อีซูซุดีแม็กครับ
มาทุกหนักขนาดเนี้ยสบายเลย
คนจริงแรงจริงคุ้มเลยแล้วเสียนะ
ดูเองแล้วกัน
คนภาคกลางยืนยันไม่กล้าตึ้ง
งั้นเหรอ 24 ชั่วโมงที่แล้ว คุณพูดว่าเขาเป็นแบบอย่างของศีลธรรมและความรักชาติ มีบางคนสั่งให้อิลลินอยยิง ต้องมีบันทึกที่ไหนสักแห่ง ถ้าคุณพูดถูกพวกเขาพยายามเอาของฉันไป คำสั่งนั้นก็เป็นตัวที่ทำให้ฉันไม่ต้องติดคุก